วันที่น้องฮักแพงนั้นมาแสดงความยินดีกับพี่อุ๋งอิ๋งวันขึ้นปีใหม่ กราบสวัสดีงามๆครับ ท่านแปร ศูนย์ ศูนย์ แปด มาแล้วครับผม วันนี้ ผมก็พยายามดูคลิปนี้ครับพี่น้อง คลิปน้องฮักแพงไปแสดงความยินดีกับพี่อุ๋งอิ๋ง มียอดวิวแล้วก็ประมาณ สองหมื่น อัพพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพัน มีคลิปน้องฮักแพง สองคลิปนะครับที่หลักหมื่น หลัก สองหมื่น ขึ้นพี่น้อง สองหมื่น วิวนะครับ นี่คือ แล้วก็มี เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้เข้ามาส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งของแท้พี่น้อง ที่นะครับ ให้กำลังใจน้องฮักแพงของแท้มันต้องเป็นเป็นแบบนี้ครับสำหรับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ต้องเป็นแบบนี้พี่น้อง มาส่งกำลังใจนะครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งมาส่งกำลังใจให้น้องฮักแพง เป็นสิ่งที่ดีครับ แบบนี้ครับ เอฟ ซี ตัวจริงเขาต้องส่งกำลังใจให้ ไม่ใช่ไปเขียนใส่อะไรก็ไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ผมไปจดมาพี่น้อง จดมาเพราะว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ลุยกันเลยนะครับ ข้อความนี้ถือว่ามีคนกดไลค์ คอมเมนต์อยู่ที่หนึ่งร้อยไลค์กันเลยทีเดียวพี่น้องนี่พี่คนนี้ผมเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงครับ ปังๆดังๆรวยๆสู้ๆนะครับ เห็นไหมครับ ส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงนะครับ แกบอกว่าแกเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะครับ ตัวนี้เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะครับ แล้วก็มีการตอบ คอมเมนต์ด้วยรูปหัวใจประมาณสิบเจ็ดคอมเมนต์พี่น้องนะครับ สิบเจ็ดคอมเมนต์นะครับ แล้วคนต่อมาพี่น้องวันนี้ผมเอามาเฉพาะ เขาเรียกว่าเอามาเฉพาะ นิดหน่อยพี่น้อง ประมาณ มีคนเข้ามาส่งกำลังใจใต้คอมเมนต์อยู่ประมาณ สองร้อยกว่าพี่น้องสองร้อยกว่า คอมเมนต์นะครับ ยอดวิว สองหมื่น กว่าอัพพี่น้องนะครับ นี่คนนี้บอกว่า FC พี่อุ๋งอิ๋ง ลูกฮักแพงสู้ๆเด้อลูก พ่อกดติดตาม แล้วเด้อประมาณนี้พี่น้องนะครับนี่คือ แล้วก็มีการกดไลค์ คอมเมนต์ สามสิบสองกดไลค์พี่น้องแบบนี้กดไลค์นะครับ นี่คือเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะครับ แล้วคนต่อมาพี่น้อง FC พี่อุ๋งอิ๋ง เป็นกำลังใจให้ น้องฮักแพงนะครับ ปังปัง ได้ลูก เห็นไหมครับเขามาส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงพี่น้องยอดกดไลค์ก็ประมาณ ยี่สิบสามกดไลค์พี่น้องนะครับนี่คือ คน FC น้องอิงมาส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงพี่น้องนะครับ นี่คือการส่งกำลังใจ นะครับ เป็นสิ่งที่ดี อย่าเขียนคอมเมนต์ที่มันไม่ดีนะครับ นี่คือคอมเมนต์ที่ดีเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง นะครับ ส่วนคนที่คอมเมนต์ไม่ดีนั้น คุณไม่ใช่ FC เขา นะครับ ถ้าคุณอยากจะนะครับ อย่าไปอ้างเขาว่าคุณเป็น FC แล้วก็มาเขียนใส่ร้ายกูอีกคนหนึ่ง อันนี้ไม่เอานะพี่น้องอันนี้ไม่เอา ฉันเป็น FC เอ้า ถ้า เจ้าของเขารู้แล้ว เขาจะว่ายังไงถ้าคุณไปบอกว่าคุณเป็น FC เขา แล้วคุณไปใส่ร้ายอีก ไปเขียนคอมเมนต์ใส่ร้ายอีกคนหนึ่ง แล้วเขาจะรับได้ไหมครับ ไม่ได้ผมว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องส่งกำลังใจนะครับให้กันนะครับ อย่าเขียนคอมเมนต์ ไปใส่ร้ายอีกคนหนึ่งแต่ว่าคุณเป็น FC อีกข้างข้างหนึ่งนะครับ แต่ไปเขียนใส่ร้าย ถ้าเป็น ศิลปินเขาคงไม่เอาครับพี่น้องเขาคงไม่เอาเพราะว่า คุณไปใส่ร้ายคนอื่นไม่เคยให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นก็ ส่งกำลังใจให้อย่างเดียว อย่าไปเขียนใส่ร้ายกัน รักใคร่กันนะครับนี่คือสิ่งที่ดีงามนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ เห็นไหมครับ FC พี่อุ๋งอิ๋งจ้า พ่อกดติดตาม ให้แล้ว นี่ เขาเขียนบอกเขาเขียนว่า FC น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อกดติดตามให้แล้วจ้านะครับ แล้วก็มียอดกดไลค์อยู่สิบเจ็ดนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดไลค์ข้อความนะครับ นะครับสุดยอดไหมครับ ก็มีอีกคนหนึ่งก็เข้ามาเขียนว่าดูเอาครับพี่น้องเห็นไหมครับ เขียนยาวเลยครับมีคนหนึ่งเขียนยาวเลยพี่น้อง เขียนยาวเลยว่าดูเอาครับพี่น้องเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ฟ้าเปิดแล้วเป็นไงพี่น้อง นะครับเห็นไหมครับ แสดงความรัก ให้กัน มาแสดงความยินดีกับพี่อุ๋งอิ๋ง สุดยอดไหมครับ มันเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่สวยงามพี่น้อง เพราะว่าอยู่องค์กรองค์กรเดียวกันผู้บริหารเดียวกัน เราต้องรักใคร่ปองดอง แสดงความยินดี พี่ สำเร็จน้องก็ดีใจน้องสำเร็จพี่ก็ดีใจ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่งกำลังใจให้กันและกัน เกื้อหนุนกัน นะครับต่อไปนั่นเองพี่น้อง นี่คือ น้องฮักแพงมาแสดงความยินดีกับ พี่อุ๋งอิ๋งขึ้นบ้านใหม่นั่นเองพี่น้องแล้วก็มี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพงเข้ามาแสดงความ นะครับความเห็นเยอะแยะมากมายส่งกำลังใจให้น้อง อุ๋งอิ๋งส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงนะครับ สิ่งที่ดราม่ามันก็ ที่ผ่านมา เห็นไหมครับ กระจ่างไหมครับพี่น้อง มีแต่คนนอกเท่านั้นแหละครับที่คิดไม่ดีกับน้อง ถ้าคนในองค์กรเขาคิดดี รักกัน อยู่วันยังค่ำพี่น้อง เห็นไหมครับคนในองค์กรเขารักกัน มีแต่ FC ที่ ไม่ใช่ FC ตัวจริงนะครับที่เขาเขียนคอมเมนต์ด่า นะครับเห็นไหมครับ สุดท้าย เพราะว่าเขามี พ่อโจ ผู้บริหารคนเดียวกันนะครับเขาจึง นะครับ พี่ได้ดีสำเร็จน้องดีใจ น้องสำเร็จพี่ก็ดีใจ เป็นการแสดงความ ยินดีกับพี่อุ๋งอิ๋ง น้องฮักแพงมาแสดงความยินดีกับพี่อุ๋งอิ๋ง ขึ้นบ้านใหม่นะครับ มีการเข้ามารับชมคลิปของน้องฮักแพงเยอะมาก และก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งมาส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงเยอะมากๆ นี่คือสิ่งที่พ่อโจนั้นต้องการนะครับ ก็คือรักกันนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและก็ส่งกำลังใจให้น้องฮักแพง และก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ